เอาละครับกลับมาต่อเนื่องกับเรื่องราวบันเทิงนะฮะกับ A-POP ในช่วงที่สองครับ
ใช่แล้วนะครับก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่ผ่านมานะเรามีการนำเสนอนะครับเกี่ยวกับรางวัลสุพรรณหงส์ที่จะประกาศผลกันในเดือนมีนาคมนะครับว่าภาพยนตร์ที่เข้ารอบมาในแต่ละสาขานักแส่ดงหรือว่าบุคคลทำงานในวงการภาพยนตร์นะฮะมีใครมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับวันนี้เองนะฮะน้องวีเราจะมาอัปเดตกันนิดนึงนะครับเพราะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
อ่า ใช อืม ครับผม ครับ
ได้ส่งเสริมนะฮะการกิจกรรมจัดการจัดกิจกรรมนะครับการประกาศผลรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งนี้ขึ้นด้วยนะครับซึ่ง
ใช่ครับ
แน่นอนว่านะฮะทางกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยก็มีอะไรพิเศษนะฮะมาฝากกับการทำกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะฮะ
อ่า ใช่แล้วนะครับผมสำหรับครั้งนี้เนี่ยงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่
อืม
ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมมีทั้งหมด
ครับ
สิบหก ประเภทด้วยกัน
โอ้
จำได้ว่ามีสาขาใหม่คือสารคดี
อ่าใช่ครับถูกต้องฮะ
อันนี้ใหม่เลยนะครับ ซึ่งนะฮะภาพยนตร์ที่เข้าชิงมากที่สุดเนี่ยก็จะมีคิดถึงวิทยาครับ
อ่าใช่แล้วครับ
เข้าชิงทั้งหมด สิบสาม รางวัลเลยนะตามมาด้วยแผลเก่าครับ
อืม
สิบสอง รางวัล
ครับ
ตุ๊กแกรักแป้งมากและภวังค์รัก สิบเอ็ดรางวัลด้วยกัน
อืม ถูกต้องนะครับ
และก็ I Fine Thank You Love You สี่ร้อย ล้านนะครับผมชิงทั้งหมด สิบ รางวัลครับ
อืม
ส่วนรางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศเนี่ยจำได้ไหมว่ายกให้ใคร
ได้ครับ
เป็นรางวัลเชิดชูผู้มีผลงานทางด้านภาพยนตร์ครับผมสมาพันธ์นะฮะมอบให้กับ
อืม
อาร์ แอส สมบัติเมธานีนั่นเอง
ถูกต้องนะครับนะฮะสำหรับในปีนี้ครั้งนี้นะฮะก็ได้กันไปนะครับแน่นอนว่าในวันที่หนึ่งมีนาคมที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับจะมีการประกาศผลรางวัลสุพรรณหงส์เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับและคราวนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามีอะไรพิเศษนะครับเราต้องไปฟังจากท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะศาสตราจารย์ดรอภินันท์โปสยานนท์เชิญเลยครับ
นี่ ครับ ครับ อืม ครับ อ่า เชิญครับ
นี้เนี่ยผมคิดว่าเป็น นอกจากเป็นปีอาเซียนแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นปีที่ผมคิดว่า มีการเฉลิมฉลอง หกสิบ พรรษาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ผมคิดว่าการประกวดหรือการประกาศงานต่างๆเนี่ยเราถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญก็อย่างที่เรียนนะครับเรา เราสนับสนุนขับเคลื่อนเรื่องศิลปินแห่งชาตินะครับเรื่องของศิลปินศิลปธรกิจกรรมต่างๆแต่งานสุพรรณหงส์เราก็ถือว่า เป็นงานสำคัญที่ทางกระทรวงภาคภูมิใจครับ ก็ต้องเรียนว่าอุตสาหกรรมของภาพยนตร์ไทยเนี่ย จะต้องขับเคลื่อนให้เป็นระบบกว่านี้นะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นที่มาที่เรามาคุยสัมมนากับวันนี้เรื่องของการปรับปรุงพรบภาพยนตร์และวีทัศน์ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ แล้วอนาคตต่อไปนี้ผมคิดว่าเราจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือในเวทีระดับโลกไม่ว่าจะเป็นที่ ญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่ายุโรปนะครับการที่เราออกไป ร่วมรถโชว์นะครับเราก็ไม่ได้คำนึงถึงแค่เรื่องของวัฒนธรรมเท่านั้นนะครับเราทำงานกันเป็น ทีมไทยแลนด์เราทำงานร่วมกันกับกระทรวงท่องเที่ยวกีฬากระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศนะครับแล้วก็กระทรวง ไอ ซี ที เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคงต้องมองว่าเรื่องเรื่องของเนื้อหาเหล่านี้เนี่ย เราจะต้องขับเคลื่อนและวางแผนยังไงให้ผู้ที่อยู่ในวงการเนี่ยเขามีโอกาสที่จะ แสดงผลงานออกต้องคำนึงถึงคนรุ่นหลังด้วยนะครับว่าศิลปินที่มีพรสวรรค์เนี่ยจะต้องปลูกฝังนะครับให้เขามีความสามารถยิ่งยิ่งต่อไปครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับ หนังที่กระทรวงวัฒนธรรมเราสนับสนุนเนี่ยนะครับซึ่งใช้งบประมาณน้อยมากเรื่องตั้งวงเนี่ยก็กวาดเรียบกระทรวงเราไม่ได้มีบทบาทนะครับในการที่จะให้เขาได้รับรางวัลมากมายแต่ว่าเราก็ดีใจว่า จริงๆแล้วเนี่ย หนังหนังที่ที่เรียกกันว่าม้ามืดเนี่ยบางทีมันบ่งบอกถึงความ ความสามารถของทั้งผู้เขียนบทผู้กำกับและผู้แสดงและบางครั้งนี่มันบ่งบอกให้เห็นว่า หนังที่ได้รับรางวัล ที่เป็นที่ยอมรับนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ ทุนหรืองบประมาณมหาศาล หวังว่าปีนี้ก็มีม้ามืดอีกนะครับแต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยนี่คือเสน่ห์และความตื่นเต้นของงานสุพรรณหงส์และงานอื่นๆที่จะต้องมีการประกวดประขันกันแล้วก็ ที่เราเรียกกันว่านอนมาเนี่ยคือคือนอนแล้วไม่ลุกไงคือไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยก็มีครับ
หนึ่งมีนาคมนะฮะได้รู้กันแน่นอนว่าภาพยนตร์เรื่องไหนจะเข้าชิงใน
ครับผม
สิบหก รางวัลนี้บ้างนะครับ
ฮะ รางวัลนอนมาของท่านปลัดกระทรวงนะฮะไม่ใช่รางวัลนอนมาคือจะได้รางวัลนะนอนมาเลยนอนยาว <laughs> ฮะ
อ่าฮะ นอน ยาวเลยใช่ไหมแต่ก็ต้องรอดูอยู่ดีแหละยังฟันธงไม่ได้นะฮะอาจจะเป็นภาพยนตร์เรื่องที่เราไม่คาดคิดก็ได้
อืม ใช่แล้วครับถูกต้องนะครับแต่เรื่องนี้เราคาดคิดได้นะครับเพราะเราสามารถจินตนาการได้ล่วงหน้า
เรียกว่าจิ้นกันเลยทีเดียวเพราะว่าพี่อนันดาเอเวอริงแฮมนะฮะเอาแล้วเอาแล้ว
ครับผม ฮะ ฮะ
ลงในโซเชียลของตัวเองนะครับผมเป็นคลิปวิดีโอครับผมยืนกุมเป้า
ฮะ
เออกุมทำไม
เออกุ้มทำไมอ่ะ
สาวๆเห็นนี่หัวใจจะวายกด save กันแทบไม่ทันเพราะกลัวพี่อนันดารีบลบ
<laughs> ถูกนะฮะ
<laughs> นะฮะวินาทีนั้นเนี่ยทุกคนรัว save หมดเลยนะครับไม่รู้ว่ากระแสเนี่ยจะว่ายังไงบ้างเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไง
อืม อืม
แฟนๆนะฮะเลยแอบเดากันว่าพี่อนันดาเนี่ยออกมายืนกุมเป้าแบบนี้
ฮะ อือหือ
ต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆแน่ๆเลย
นั่นน่ะสิฮะ
เออ
และแน่นอนว่าเหมือนจะมีด้วยต้องไปฟังอนันดากันดีกว่าครับ
ครับ
จริงอะผมทำผมทำวิดีโอฮาๆให้กับกีฬาสีของเพื่อน แล้วก็มันก็มีอันนี้มันตลกดีก็เลยก็เลยลงแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกฮะคิดคิดเยอะคิดมากตูดผมก็เห็นมาทั้ง
สาธารณะ
ทั้งประเทศเลย <laughs> ได้ไปถ่ายงานมาที่ เขาเขาบอกว่า อยากให้ผมโชว์หุ่นนั่นนี่ก็เป็นเป็นครั้งแรกในแบบ หลายๆเดือนหลายโอ้ยเป็นปีแล้วมั้งที่แบบต้องกลับไปฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เดี๋ยวรอดูกันได้ฮะไม่ได้คิดว่าเรื่องร่างกายคนมันเป็นเรื่องผิดปกติฮะผมว่ามันก็ธรรมชาติดี
เออ เออกลัวว่าวันหนึ่งจะมีแบบว่าภาพเบื้องลงเบื้องหลังอะไรอย่างนี้หลุดออกมาไหมคะพี่อนันดาเพราะว่าหลายคนโดนแล้ว
ก็ก็คงเป็นไปได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตยังยังยังไม่ใช้ชื่อนี้แล้วกันฮะเพราะว่า ชื่อทางการเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะแถลงเร็วๆนี้แต่ว่ารายละเอียดตรงนี้ที่มันคือไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่าให้ฟังแต่มันก็มีมีเรื่องตรงนี้อยู่ด้วยฮะพอพอเรา จะจะใช้ชื่ออะไรเนี่ยมันต้องไปเช็คเรื่องลิขสิทธิ์ให้มันชัวร์ก่อนฮะ
อืมนะฮะ
นะฮะ
ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อรายการของคุณอนันดาด้วยก็มีนี่เขามีรายการด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
เออเขามีรายการของตัวเองด้วยนะครับนะฮะก็ติดตามแน่นอนว่าอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะฮะ
ครับผม อืม โชว์หุ่นนี่ก็คงถ่ายแบบแหละมั้งเพราะว่าพี่อนันดาก็ห่างหายจากวงการแบบถ่ายแบบโชว์หุ่นไปนานนะ
เออ ใช่ฮะ
อืมใครที่เป็นแฟนๆชอบเงี้ย
อยากดู
ก็ดูกันไป
ครับ
ใครอยากดูแก้มก้นพี่อนันดาหาดูในภาพยนตร์เก่าๆมีตึ้มเลย
ครับ อืม ใช่แล้วนะครับมีทุกเรื่องแซ่บจริงนะฮะ
มีทุกเรื่อง <laughs> โอ้ย
นิสัยดีด้วยนะครับ
นี่เออนะฮะ
มาคราวนี้ดีกว่ามาคนนี้นะฮะหายไปป่ะไม่รู้หายไปเนาะ
ครับผม หายก็มามาหายหายแต่ว่าหน้าเปลี่ยนตลอดเลย
เออเป็นเป็นศิลปินหน้าใหม่
ใช่
ศิลปินหน้าใหม่ตลอดเวลานะฮะกับคุณเป๊กผลิตโชคนะครับ
ครับผม อ่า
ซึ่งก็ช่วงที่หายไปเนี่ยก็ไม่ได้เครียดในเรื่องของงานอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็แต่ว่าเป๊กเองก็ไปซุ่มทำเพลงใหม่นะเพราะว่าเรื่องของบทเพลงเรื่องของเพลงเนี่ยก็ยังคงร้องกันอยู่ตลอดเวลาแหละนะครับฮะ
อืม เฮ้ยแต่หล่อนะ หล่อขึ้นนะ
โอเคอันนี้เริ่มเข้าที่เออไม่ใช่ไม่ใช่
เออ คือแก้จมูกแล้วไง มันหายบวมแล้วไง
เอออันนี้โอเคกว่ากว่าครั้งที่แล้วที่ที่เราเอาข่าวมาสัมภาษณ์ตอนนั้นนะ
นี่นี่อันนี้นี่คืออันเก่า นี่คืออันเก่า
เออนี่อันเก่านี่อันเก่า
นะดูดีขึ้นเยอะเลย
เออนะฮะ
นะครับ
ก็ไม่มีอะไรนะฮะเป๊กก็ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้เครียดเรื่องงานเออเครียดเรื่องงานขอประทานโทษนะครับเครียดเรื่องงานด้วยแล้วก็เรื่องเพลงด้วยอ่ะจะเป็นอย่างไรนะไปฟังเป๊กดีกว่าครับ
อ่าฮะ ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังเริ่มทำผลงานผลงานใหม่อยู่ครับผม เป็นสไตล์แบบ เหมือนที่ทุกคน คุ้นเคยกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้เลือกเพลงที่จะมาโปรโมต ตอนนี้ก็ทำไว้หลายเพลงอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวค่อยเลือกอีกทีว่าจะเป็นเพลงไหนอะไรเงี้ยครับ ขั้นตอนการผลิตเลยครับ เพราะว่าหายไปนานมัวแต่ไป ท่องเที่ยว <laughs> ที่ผ่านมาเป็นเป็นเหมือนไปติดทะเลมา ไปอยู่เกาะมาครับดำไหม บางทีเดินเดินกลับมาครับตอนตอนแรก ๆ ที่กลับมาจากกรุงเทพอะไรเงี้ยครับจากใต้ครับมากรุงเทพ เพื่อนก็จำไม่ได้ เพื่อนก็แบบใช่หรือเปล่าแบบมองไม่เห็นเห็นแต่ฟัน <laughs> บางทีการที่ไปเปิดหูเปิดตาไปเที่ยวข้างนอกอะไรที่มันไม่ซ้ำซ้ำซากจำเจ มันก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงานทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบ inspire เราครับ
นี่ก็มีการไปหาแรงบันดงแรงบันดาลใจ
อืม
ผลงานเพลงหลายๆคนคิดถึงนะเพราะต้องบอกว่าย้อนกลับไปสัก
ใช่
ห้าหก ปีอย่างเงี้ยเพลงพี่เป๊กผลิตโชคเนี่ยมาพร้อมกับพี่ไอซ์ศรัณยูเลยผมจำได้
โอ้ ยที่สุดดังนะ เออใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็ดังมาพร้อมๆกัน
นี่เขาอะไรนะตกลงว่าเธอนั้นรักฉัน
ใช่ใช่แล้วก็มีมอนทรงใบกับเจลเหงาอะไรเงี้ยสไตล์แบบแนวป๊อปป๊อป
เออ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 
อาร์ แอนด์ บี
เออนะฮะ
อะไรอย่างงี้คิดถึงงานเพลงพี่เป๊กเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วนะครับเอาล่ะนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราต้อง go inter อีกหนึ่งครั้งนะพี่นะฮะ
อ่า กับงานประกาศรางวัลนะภาพยนตร์รางวัลใหญ่เลยทีนี้ของเมืองนอกกันบ้างเมื่อสักครู่สุพรรณหงส์ใช่ไหม
ครับผม ฮะ
งานนี้รางวัลออสการ์นะครับผมครั้งที่ แปดสิบเจ็ด แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งงานนี้นะฮะจะประกาศผลรางวัลกันเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ใกล้จะถึงนี้ประมาณสัปดาห์หน้าไหม
อืม ครับ อืม
นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเอาสาขาที่เข้าชิงอีกสาขาหนึ่งมาฝากกันนะครับผมกับการแสดงสมทบยอดเยี่ยมฝ่ายชาย
เออใช่ อืม
จะมีใครน่าจับตามองในรางวัลนี้และเข้าชิงกันบ้างไปชมกันเลยกับรางวัลออสการ์ครับ
อืม ครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งรางวัลนะครับที่ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับบรรดาเหล่านักแสดงกับรางวัลที่ชื่อว่า Best Performance by an Actor in Supporting Role หรือรางวัลการแสดงสมทบยอดเยี่ยมฝ่ายชาย ซึ่งปีที่แล้วนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ก็คือจาเร็ด เลโตจากภาพยนตร์เรื่อง Dollar Buyer Club ซึ่งการแสดงของเขาได้รับการยอมรับจากผู้ชมเป็นอย่างมาก และสำหรับปีนี้นะครับผู้ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลการแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจะเป็นใครกันบ้างไปติดตามกันเลยครับสำหรับคนแรกคงหนีไม่พ้นโรเบิร์ตดูเวลจากภาพยนตร์เรื่อง The Judge ซึ่งนักแสดงรุ่นเก่าคนนี้นะครับเคยฝากผลงานไว้มากมาย ซึ่งดูเวลนะครับเคยได้รับรางวัลออสการ์จากเรื่อง Tender Mercy และได้รับรางวัลบาฟต้าและลูกโลกทองคำด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่มีรางวัลเป็นเครื่องการันตีความสามารถจริงๆครับ
I sat on the bench in that courtroom for forty-two years.
มาต่อกันที่อีตัน ควาร์กจากภาพยนตร์เรื่อง Boyhood ซึ่งเขาเป็นนักแสดงนักเขียนบทและผู้กำกับภาพยนตร์ชาวอเมริกันที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการแสดงผลงานแจ้งเกิดเรื่องแรกของเขาก็คือภาพยนตร์เรื่อง Dead Poets Society ถือว่าเป็นนักแสดงที่มีความสามารถอีกคนหนึ่งทีเดียวครับ
What is so hard to answer about what sculpture are you making?
มาต่อกันที่เอ็ดเวิร์ด นอร์ตันจากภาพยนตร์เรื่อง Birdman ครับเขาคือนักแสดงชาวอเมริกันและก็ผู้กำกับภาพยนตร์ที่เคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สองครั้งและเคยได้รับรางวัลลูกโลกทองคำอีกด้วยนะครับผลงานที่เป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็น American History X และ Fight Club นับเป็นอีกหนึ่งหนุ่มมากความสามารถเช่นกันครับ
Love that I'm talking about, it is absolute. The kind of love that I'm talking about, you don't.
คนต่อมาคือมาร์ค ลัฟฟาโรครับจากภาพยนตร์เรื่อง Foxcatcher เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงชายที่มีคนต้องการร่วมงานด้วยมากที่สุดในฮอลลีวูดสำหรับวงการภาพยนตร์ครับ ลัฟเฟโรโด่งดังมาจาก You Can Count on Me ในปี สองพัน นะครับซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์มอนทรีออลและรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมจากสมาคมนักวิจารณ์ภาพยนตร์แห่งลอสแองเจลิสครับ
Mark, what's uh What's he get out of all this?
ส่วนคนสุดท้ายที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงในรางวัลนี้นะครับก็คือ เจ เค Simmons จากภาพยนตร์เรื่อง Whiplash เป็นนักแสดงชาวอเมริกันที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เขาเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงสำหรับบทบาททางรายการโทรทัศน์ และด้วยความสามารถและเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับจึงทำให้เขาได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในครั้งนี้ครับและสำหรับใครที่จะได้รับรางวัลนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมฝ่ายชาย เราคงต้องไปติดตามกันในงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเจ็ด นี้นะครับ
และนั่นก็คือนะฮะกลุ่มคนนะที่เข้าชิงนะที่จะรับรางวัลออสการ์สาขาการแสดงสมทบยอดเยี่ยมฝ่ายชายนั่นเองครับ
นะฮะ อืม ใช่ครับ อืม ใช่แล้วนะครับก็ต้องติดตามรุ้นกันต่อไปนะครับกับรางวัลออสการ์ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นั่นเอง
วันจันทร์เราจะยังมีอยู่ไหม
มีอยู่ครับจนถึงวันประกาศผลเลย
ต่ออีกสาขาหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วถูกต้อง
ขอเดาว่าเป็นการแสดงสมทบยอดเยี่ยมฝ่ายหญิงบ้าง
อาจจะเป็นได้เออ
เออวันจันทร์รอติดตามกันแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับช่วงหน้านะครับเรามีเรื่องของบุญมาฝากกับคุณผู้ชมด้วยนะเพราะว่าเอ่อเราเอ่อนักข่าวนะครับแล้วก็รวมถึงคุณแพนเค้กด้วยนะฮะก็ไปร่วมงานบุญงานกุศลกันนะฮะจะเป็นอย่างไรใช่แล้วครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าสักครู่ครับ
ครับผม อ่า พี่แพนเค้กอีกแล้วเหรอ <laughs> สักครู่ครับ